และคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาทำคั่วไก่แบบฉบับเด็กอีสาน มาเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์รอละกัน อย่างแรกมาซอยตะไคร้ อันต่อมาเด็ดคั่วพริกออกครับผม และอีกอย่างนี่เป็นกระเทียม และที่ขาดไม่ได้เลยครับผมคือพริกแกง แล้วก็พริกไทยครับผม มีใบกะเพราอีกอันนึงด้วย เอาลงไปตำเลยผมจะเลือกตำเป็นตะไคร้ก่อนนะ นี่นะครับหน้าตาที่เราซอยเรามาตำรวมกันหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยพวกเครื่องพวกอะไรอ่ะเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเอาเครื่องลงไปผัดกัน ตั้งเตาเสร็จเราก็เทน้ำมันลงไปนะครับ ทุกคน น้ำมันของเราก็น่าจะร้อนได้ที่แล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องของคั่วไก่ลงไปผัด หลังจากผัดเครื่องได้ที่แล้วก็เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะครับ ทุกคนนี่จะเป็นไก่เป็นปีกไก่นะครับ ผมผมจะใส่ไปทั้งปีกเลย หลังจากใส่ไก่เข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าเครื่องให้มันเข้าไปในที่ตัวไก่นะครับ ผมก็จะคั่วให้ไก่มันกรามไปเลยนะครับ ผมจากเติมน้ำแล้วเราก็จะปรุงรสใส่ใบกะเพราปิดท้ายพร้อมเสิร์ฟครับผม พอทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ทุกคนน่ากินไหมล่ะ มาเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ทุกคนเรามาชิมกันว่าฝีมือของเราวันนี้จะจะอร่อยหรือเปล่า ผมเป็นคนที่ชอบแบบกินน้ำในตัวคั่วไก่นะครับ ทุกคน ผมก็เลยแบบใส่น้ำเยอะนิดนึง นี่เอาน้ำราดเข้าไปในข้าวแบบนี้เลย โอ้แล้วก็ตักกินครับทุกคน อันนี้คือแบบทำแบบไม่ได้ชิมเลยนะ ตอนตักใส่ถ้วยก็ไม่ได้ชิม มา นี่ กินดู อื้อหือ รสชาติยังจัดจ้านเหมือนเดิมครับผม ฝีมือผมบอกแล้วว่ามัน มันสุกไหมนี่
มันสุกไหมนี่
คำโตๆ อืม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนมากินอะไร รอดูกันได้เลย